สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะรีวิวอาหารที่สั่งผ่านแอป Delivery วันนี้นะครับเป็นของ Grab Food ครับพอดีว่ามีโปรโมชั่นหยุดบัตร Union Pay นะครับลดราคานะครับ บัตร Union Pay เขาก็มีโปรโมชั่นมาเรื่อยๆนะครับลดราคาก็นะครับวันนี้สั่งร้านอะไรครับวันนี้สั่งร้านชื่อว่า เจ๊สวยอาหารตามสั่งอุดมสุขซอย 7นะครับร้านนี้ราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่โหดร้ายนะครับผมจริงๆผมวิ่งให้ Grab ด้วยเหมือนกันนะครับ ไปเจอบางร้านเนี่ยอาหารตามสั่งโห70-80 บาทร้านนี้ราคาไม่แรงนะครับ55 บาทครับ45 บาท โอเคเลยนะครับราคาร้านนี้นะฮะเห็นไหมครับราคาดีด้วยราคาไม่แรงนะครับน่าสนใจอย่างยิ่งแล้วพอดีใช้โปรโมชั่นส่วนลดนะครับของบัตร Union Pay ซะก็ลดราคาเข้าไปได้อีกเห็นไหมครับ อันนี้เรามาดูกันนะครับร้านนี้แนะนำครับร้านไหนดีแล้วก็อวยร้านไหนห่วยแล้วก็ด่านะครับร้านนี้ดูสิครับอาหารอลังมาก นี่คุณผู้ชมข้าวผัดต้มยำกล่องใหญ่มาก โอ้ตายแล้วไม่น่าเกลียดนะครับร้านนี้ปริมาณอาหารไม่น่าเกลียดเลยนะครับผัดซีอิ๊วดูอู้กล่องเบลเลอร์เลยผัดซีอิ๊วหมู45 บาท45 บาทดูสิคุณผู้ชม อันนี้ผัดฉาปลาหมึก55 บาทกล่องใหญ่มากกล่องใหญ่ร้านนี้นะครับสั่งเกินเท่าไหร่นะ250หรือ200เนี่ยได้แถมอันนี้ได้แถมนะครับผัดกะเพราหมูฟรีอีก1กล่อง โอ้ยคุณผู้ชมดูดูดู ผัดกะเพราเนื้อ55 บาทกล่องใหญ่มาก นะฮะกล่องใหญ่ไม่น่าเกลียดนะครับไม่น่าเกลียดเลย แล้วร้านนี้ก็รสชาติดีเพราะสั่งหลายรอบแล้วนะครับเราอัดคลิปรีวิวดูนี่ราดหน้าคุณผู้ชมราดหน้าราดหน้า โอ้ตายแล้วน้ำถุงเบลเลอร์เทอร์ไปเดี๋ยวไปซื้อเส้นมาสัก โลหนึ่งมาผัดเพิ่มก็ได้นะเนี่ยเนาะ เส้นน้อยไปหน่อยแต่น้ำดูสิโอ้ยตายแล้วเส้นกับน้ำดูนะครับคุณผู้ชมเส้นกับน้ำนี่นะไปซื้อเส้นมาสักครึ่งโลมาผัดใส่ก็ได้นะได้เยอะแยะเลยดูสิราดหน้า45 บาทราดหน้าหมู45 บาทถ้าเป็นทะเลหรือรวมมิตรก็55 บาทโอ้ร้านนี้นะครับ work มากเลยนะครับ คุณผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับร้านไหนนะครับสั่งแล้วคุ้มค่านะครับเพราะว่าบางร้านเจอนะครับ70-80 up ยังปริมาณจี๊ดหนึ่งนะครับอย่างกับใส่ถ้วยตะไลไหว้ศาลพระภูมินะฮะร้านนี้นะครับอีกทีหนึ่งเจ๊สวยอาหารตามสั่งอุดมสุขซอย 7นะครับ ราคาอาหารเขาไม่แรงด้วยนะฮะ55 บาท45 บาทเห็นไหมครับนี่ราคาโอ้ทานโทษนะครับผม ถือกล้องอยู่มือสองมือก็อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนี่นะครับ เวลาเราสั่งก็ใช้โปรโมชั่นส่วนลดนะครับ ได้ถูกด้วยราคาอาหารคุ้มค่าด้วยนะครับเจ๊สวยตามสั่งครับอุดมสุขซอย 7นะครับบน Grab Food ร้านไหนดีเราก็อวยร้านไหนห่วยเราก็ด่านะครับร้านนี้ดูแล้วคุ้มค่าคุ้มราคาเพราะเราจ่ายเงินซื้อของเราเองนะครับ ลองไปพิจารณาดูนะครับขอบคุณและสวัสดีครับขอรับทานกันนะ